คนเลี้ยงหมาเราไม่รักหมาเหรอคะ
ผมก็รักครับแต่ผมก็ตีมันนะมันช็อก
แฟนเราทำไมต้องบังคับให้เขากินขี้กินเยี่ยวหมา
พฤติกรรมของเขาเริ่มต้นก็คือเวลาที่เราทำอะไรแล้วเขาไม่ถูกใจส่วนใหญ่แล้วมันคือการขัดใจเรื่องอะไรที่เขาจะตบตีเรา
ถ้าไม่เรื่องน้องหมาก็ที่หนูแบบบางทีพูดไม่รู้เรื่องเพราะหนูมันลูกครึ่งอะภาษาไทยหนูมันก็ไม่ค่อยแข็งอะค่ะ
แล้วเรื่องหมาที่พูดคืออะไร
บางทีถ้าคนเดินผ่านตามสัญชาตญาณหมาเขาก็แบบเห่าอะไรอย่างเงี้ย
หมาเราเองนะ
ใช่พอหนูจะเข้าไปบอกใจเย็นหน่อยเขาก็เหมือนข้างแล้วก็หันมาตบตีหนูอะไรอย่างงี้ว่าแบบไม่ต้องมายุ่ง
ด้วยแค่เรื่องนั้นเองเหรอลูก
แค่เสียงดังอะไรนิดๆหน่อยๆบางทีก็แบบเหมือนหงุดหงิดหนูไปพานใส่หมาก็จะบีบคอหมาบ้างเอาน้ำไปกรอกตรงปากแล้วก็มีเฟี้ยงใส่กำแพงจนบางทีบางตัวมันเสียชีวิต
จับมันกดน้ำบีบคอจนมันตายเอาฝักบัวฉีดกรอกปากคิดดูดิ
คือทรมานให้มันหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเป็นวิธีการฆ่าที่ทรมาน
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
พี่หนุ่มมันไม่ใช่ฆ่าแบบ
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
กี่ตัวที่เขาทำไปแบบเนี้ย
6 ตัวหนูจะเข้าไปช่วยแบบอย่างน้อยพยายามฟื้นชีวิตน้องกลับขึ้นมา หนูก็โดนทำร้ายกินอึแล้วก็ฉี่หมาขู่อย่ามายุ่งไม่งั้นโดนแบบหมาแบบจะฆ่าเราหลังๆอะถ้าหนูจะสู้กลับหรืออะไรหนูต้องยืนนิ่งๆปล่อยให้เขาตบเราจนหน้ามันช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อยากขอความช่วยเหลือนะแต่แบบ
มันไม่มีทาง
ใช่ค่ะเพราะโทรศัพท์อะไรของหนูอะมันก็เหมือนหนูก็โดนขังอยู่
ครั้งสุดท้ายมันพลอดถึงต้องหนีออกมาเลย
เพราะตอนนั้นมันโดนหนักจนแบบมันกลัวจะตายจริงๆอะค่ะถึงขั้นเอามีดมาจี้ตรงหลังหนู
ฟังน้องอะนะผมใจแรกก็ยังไม่เชื่อก็เลยให้ทีมงานเนี่ยไปตามหาร่างของน้องหมาเจอจริงๆพี่หนุ่มแล้วเยอะด้วย
พอเขาฆ่าเสร็จใส่ถุงดำแล้วไปโยน
ใช่ดูโปรไฟล์ของผู้ชายใน Facebook เป็นคนลักษณะเนี่ยรักสัตว์มากไม่น่าเชื่อว่าเบื้องหลังจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมคือนักข่าวไปถามเนี่ยเอ้ยคุณให้ไปบังคับให้น้องเขากินนั่นกินนี่จริงไหมได้มีการทำร้ายน้องจริงไหมมีการฆ่าน้องหมาเนี่ยจริงไหมผู้ชายเนี่ยรับหมดว่าทำบอกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้
ทำร้ายไปด้วย
เขาเสพยาป่ะ
ไม่มียาเสพติดนอกจากกัญชาค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้คือน้องชายพี่น้องกันแท้ๆเลยนะ
แท้ๆค่ะ
รู้ไหมว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้
พฤติกรรมรุนแรงอันนี้ทราบดีค่ะว่าเขาเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายแล้วก็เป็นคนหัวร้อนแต่ว่าไอ้เรื่องที่กระทำกับแฟนสาวคือเราอ่ะแยกตัวออกไปจากบ้านหลังนั้นอะได้2 ปีแล้ว
คุณคิดว่าเขามีอาการป่วยไหม
ส่วนตัวเราคิดว่าเขาป่วยตั้งแต่ม.2 เพราะว่าถ้าเขาไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเขาจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง
พูดคนเดียวไหม
ไม่ค่ะไม่คือถ้ามีเพื่อนมีอะไรเขาก็จะออกมาข้างนอกพบปะผู้คนสูบกัญชาอย่างที่เห็นนะคะช่วงแรกๆเขาแอบแต่พอกัญชาถูกกฎหมายเงี้ยค่ะก็คือโจ่งแจ้งเลยค่ะ
ขออภัยนะฮะ
ค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยคือ ตอนเด็กๆคือแยกทางกับคุณแม่ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเห็นพ่อเนี่ยทำร้ายแม่ตั้งแต่เด็กแล้วก็
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ติดมา
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อเป็นคนที่ดื่มสุราเป็นคนติดสุราแล้วก็จะมาทำร้ายแม่แต่หนูคิดว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมา
ก็จะ นี่
เป็นแบบนี้ค่ะ
นี่
นี่
เพราะว่าขนาดหนูยังไม่เป็นอะไรเลยน้องสาวยังไม่เป็นอะไรเลยทำไม
เนี่ย เนี่ย
นี่เขาก็เห็นเหมือนกัน
เขาถึงเป็น ใช่ค่ะเพราะหนูคิดว่ามันเป็นเขาเรียก
สันดาน
ส่วนตัวถูกต้องค่ะ
เออ
ใช่ไหม
เพิ่งมารู้วันนี้เขาทุกอย่างคือเขาโกหกหมดเลยเขาจะเรียบร้อยกับป้ามากสำหรับป้าเนี่ยไม่เคยเจอก็ยังมีคุยกับน้องอยู่ว่าทำไมหนูไม่บอกป้าเลยเขาก็มีบอกว่าหนูไม่กล้าบอกส่วนหนึ่งก็คือกลัวเขาจะไปทำอะไรป้าไปถามเขาว่าน้องหมาไปไหนหมดโลกบางตัวก็ขายแล้วก็ให้เพื่อนไปเลี้ยงเขาบอกอย่างนี้ณวันนี้ดูจากปากน้องเองก็ป้าใจมันแตกสลาย
ใจมันแตกสลายเลยนะรักหลานคนนี้ด้วย
อาจจะเป็นแบบซึมเศร้าเป็นอะไรด้วยหรือเปล่าแต่เราก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีผลยืนยันทางโรงพยาบาล
ร้องฮะ โอเค ครับ
ครั้งแรกเลยตั้งใจจะไปประกันไม่มีเราก็จะหาเนาะเพื่อว่าจะเอาหลานเนี่ยไปรักษา
เขาจะเป็นวิกลจริตไหมเป็นบ้าไหมจะมาอ้างในศาลได้ไหมถ้าเป็นประเด็นนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนวิกลจริตจริงเนี่ยจะต้องได้รับการรักษามาแต่ถ้าอยู่ๆจะมาบอกว่าเฮ้ยฉันวิกลจริตชั่วคราวฉันเป็นบ้าชั่วคราวมันไม่ได้ค่ะจะมาอ้างลอยๆแบบนี้ไม่ได้นะตราบใดที่ยังสั่งน้องเขาให้ไปทำนู่นทำนี่ฆ่าหมาเสร็จแล้วเอาหมาไปทิ้งได้
ผมถามคุณทนายนิดนึงไอ้กรณีเนี่ยฆ่าหมา6ตัวเนี่ยมีพยานนี่โดนอีกไหม
โดนค่ะตัวนี้จะแบ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะนอกจากเป็นความผิดอาญาทารุณต่อสัตว์ฆ่าสัตว์ให้ได้รับทุกขเวทนาแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องไปรับผิดในพรบทารุณกรรมสัตว์อีกต่างหากค่ะ
คุกอีกเนาะอันนี้
ค่ะ
คุกอีกนะฮะ
อันเนี้ยพรบทารุณกรรมสัตว์เนี่ยค่ะโทษหนักกว่าอาญาอีกค่ะ